3 4คำถามเดิมๆในวันที่เหงา ในห้องเดิมๆในวันที่รักของเรา ได้จบไปแล้ว ผิดที่ฉันเองมันไม่เอาไหน ว่าจะมองเห็นก็เกินฉุดรั้ง เธอไว้ มันคือบทเรียนที่ฉันคู่ควรได้รับมัน และฉันต้องจำเอาไว้ การที่เราต้องคิดถึงใคร สักคนที่จากไป ต้องเจอกับตัวแล้วจะเข้าใจ กับอาการที่เรียกว่าทรมานฉันคิดถึงเธอเหลือเกินคิดถึงวันที่เรารักกัน อยากจะบอกว่ายังรักเธอมากเท่าไรอยากจะบอกให้เธอได้ยินซ้ำๆอยากทำดีกับเธอในทุกๆวันอยากจะพูดดังๆขอโทษที่ทำเธอเสียใจ มารักอะไรกันตอนที่สายคนที่ถูกทิ้งก็คือถูกทิ้ง จริงไหม มันคือบทเพลงที่ฉันฝากไปให้เธอฟัง ว่าฉันเจ็บปวดแค่ไหน การที่เราต้องคิดถึงใคร สักคนที่จากไป ต้องเจอกับตัวแล้วจะเข้าใจกับอาการที่เรียกว่าทรมานฉันคิดถึงเธอเหลือเกินคิดถึงวันที่เรารักกั อยากจะบอกว่ายังรักเธอมากเท่าไรอยากจะบอกให้เธอได้ยินซ้ำๆอยากทำดีกับเธอใน ทุกๆวันอยากจะพูดดังๆการที่เราต้องคิดถึงใครสักคนที่จากไป ต้องเจอกับตัวแล้วจะเข้าใจ กับอาการที่เรียกว่าทรมานฉันคิดถึงเธอเหลือเกินคิดถึงวันที่เรารักกัน อยากจะบอกว่ายังรักเธอมากเท่าไรอยากจะบอกให้เธอได้ยินซ้ำๆอยากทำดีกับเธอใน ทุกๆวันอยากจะพูดดังๆขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจ
นะครับตัดในท่อนแรปออกไปนิดนึงนะครับตัดออกไปแล้วก็คีย์เพลง จริงๆใน ไอ้ท่อนหลังมันจะเปลี่ยนคีย์สูงขึ้นไป1คีย์นะครับหรือว่า2ช่อง ถ้าว่าปกติเราเล่นคอร์ด C มันก็จะเปลี่ยนเป็นเล่นคอร์ด D แต่ทีนี้ผมจะเล่นในคีย์เดียวกันหมดเลย ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ ในท่อนแรปผมก็จะตัดออกนะครับ กลับไปซ้ำนะครับ การตีคอร์ดก็เหมือนกันเลยนะครับกับเพลงทั่วๆไปผมก็จะใช้เป็นแบบ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นนะครับ ดูช้าๆนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง แบบนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ไอตอนที่เราใส่ลงขึ้นนะครับตอนไอตีที่เราตีขึ้นเราก็ปล่อยมือเตรียมที่จะไปจับคอร์ดอื่นนะครับ หรือว่าเรา จะปล่อยตั้ง2จังหวะเลยก็ได้นะครับเราจะปล่อยตั้งขาลงขาขึ้นเลยก็ได้นะครับเราจะตีลง ลงขึ้นขึ้นลงลง เราจะปล่อย ไปเลยก็ได้ตอนที่เราตีลงขึ้น เราไม่ต้องจับเลยก็ได้หรือว่าเราจะปล่อยเฉพาะจังหวะสุดท้ายก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูถ้าเกิดว่าปล่อยหมดทั้งสองจังหวะนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง มันก็จะประมาณนี้นะครับถ้าว่าเราไม่ได้จับตรงตอนที่ว่าเราใส่ลงขึ้นเข้าไป อันนั้นก็แล้วแต่ถนัดนะครับแล้วก็มันจะมีครึ่งห้องเข้ามาแทรกเป็นบางช่วงนะครับตอนที่เราเล่นครึ่งห้องเราก็ตีลงไป2ครั้งแล้วก็ ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป มันจะเป็นคอร์ด D minor กับคอร์ด G นะครับที่ว่าเล่น คอร์ด E minor ก็มีนะครับบางช่วงเอาเป็นว่า แต่ตรงไหน ผมใส่ไอ้วงเล็บไว้ ก็จะเห็นอยู่นะครับว่า จะตีแปลกออกไปนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 จะประมาณนี้นะครับลง2ครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไป บางคนก็จะฟังเป็น ลงลงขึ้นลง ก็ผมบอกว่ามันตีลง2ครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดให้ใส่ลงขึ้นเข้าไปเวลาเรานับเราจะนับเป็น ในคอร์ดเดียวนะครับถ้าเราตี ลงลงขึ้นลงในคอร์ดเดียวมันลงลงขึ้นลงแล้วไปเปลี่ยนคอร์ดมันก็ไม่ได้นะครับมันต้องตีลงไปก่อน2ครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye สวัสดีครับไม่อธิบายมาก